สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นป.3 สำหรับคลิปนี้นะคะเป็นคลิปหนังสือเรียนภาษาพาทีบทที่ 1 เรื่องปฏิบัติการสายลับจิ๋วที่เราเรียนกันนะคะ คลิปแรกนี้คุณครูจะนำนักเรียนอ่านเพิ่มเติมความหมายคำศัพท์ท้ายบทนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะคำแรกนะคะ กติกา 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 หมายถึง ข้อตกลง ข้อบังคับ กระจ้อยร่อย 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 หมายถึง เล็กนิด เล็กเล็ก กระตือรือร้น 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 หมายถึง รีบเร่ง มีใจฝักใฝ่ กรู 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 หมายถึง อาการที่ไปพร้อมๆกันโดยเร็ว เช่น วิ่งกรูเข้าใส่ฝ่ายตรงข้าม จอกแจ๊ก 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 หมายถึง เสียงของคนทั้งกลุ่มที่ต่างคนต่างพูดกันจนฟังไม่ได้ศัพท์ ฉันเพล ฉันเพล ฉันเพลหมายถึง กินอาหารกลางวัน ใช้สำหรับพระสงฆ์ ชะงัก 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 หมายถึง หยุดทันทีในขณะที่ทำอย่างใดอย่างหนึ่งอยู่ นักมายากล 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 หมายถึง นักเล่นกล ปฏิบัติการ ปฏิบัติการ ปฏิบัติการหมายถึง ทำงานตามหน้าที่ ปฏิเสธ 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 หมายถึง ไม่ยอมรับ มารยาท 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 หมายถึง กิริยาวาจาที่สุภาพ ล้มคะมำ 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 หมายถึง ล้มพุ่งถลาไปเพราะสะดุด วิธีการ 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 หมายถึง วิธีปฏิบัติตามหลักการเป็นขั้นตอน วินัย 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 หมายถึง ระเบียบแบบแผน ข้อปฏิบัติ ข้อบังคับ สมาชิก สมาชิก สมาชิกหมายถึง ผู้มีสิทธิ์และมีส่วนร่วมอยู่ในกลุ่มเดียวกัน สรุป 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 หมายถึง ย่อเอาเฉพาะใจความสำคัญของเรื่องเป็นประเด็นประเด็นไป เช่น สรุปข้อตกลง สามัคคี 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 หมายถึง ความพร้อมเพรียง สายลับ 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 หมายถึง ผู้เข้าไปสืบความลับ สำเร็จ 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 หมายถึง เสร็จ ถึง บรรลุ สู้ยิบตา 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 หมายถึง สู้จนถึงที่สุด สู้ไม่ถอย ต่อไปนะคะ เรามาอ่านประโยคกันค่ะ สามัคคีคือพลัง สามัคคีคือพลัง มารยาทดีเป็นศรีแก่ผู้ปฏิบัติ มารยาทดีเป็นศรีแก่ผู้ปฏิบัติ สมาชิกกลุ่มมดแดง มีน้ำใจต่อกลุ่มมดดำ สมาชิกกลุ่มมดแดง มีน้ำใจต่อกลุ่มมดดำ นักกีฬาต้องปฏิบัติตามกติกาอย่างเคร่งครัด นักกีฬาต้องปฏิบัติตามกติกาอย่างเคร่งครัด การมีวินัยในตนเองทำให้เราทำงานได้สำเร็จ การมีวินัยในตนเองทำให้เราทำงานได้สำเร็จ เราต้องกล้าปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนให้ไปในทางไม่ดี เราต้องกล้าปฏิเสธเมื่อถูกชักชวนให้ไปในทางไม่ดี การวางแผนปฏิบัติการล่วงหน้าทำให้งานสำเร็จด้วยดี การวางแผนปฏิบัติการล่วงหน้าทำให้งานสำเร็จด้วยดี สายลับจิ๋วประชุมลับ เพื่อวางแผนติดตามสุนัขที่หายไป สายลับจิ๋วประชุมลับ เพื่อวางแผนติดตามสุนัขที่หายไป ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะคะ ให้นักเรียนไปฝึกอ่านทบทวนนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ